จะมาสิว่าเนาะ
ไปแห่นะพี่กบ
กินแต่แล้วมักก่อนอยู่แล้ว
ยายจีได้ตั้ง500คุณอาจารย์
กินได้หา
เออ
ยายจีได้500
นะไม่ว่าสามใบ
สามใบลอตเตอรี่
เนี่ยไหน
เนี่ย
เออ เพจปลอมมันลงใน TikTok บ่ได้แห่
ร้านนี้รถแห่ยินบ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อม
นี่เรื่องของไอ้
โอ้ยตอนนั้นเราปวด
เนี่ยได้เอาให้
ใจหน่อยกับว่า
คือเพจปลอมมันเฮ็ดมันคือมันไม่ได้ลงมือนี้มันลงทั้งงวดที่แล้วผมนะ มันอีก20เดือนก่อนถูกไหม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เรื่องนี้เราไม่มีรถแห่ไม่เหรอ
ยังเลยยังไม่ประชุมครับ ไม่มาเจ็ดแล้วเขาไม่ได้ว่า
มันออกจากตำหนักโอ้กันอยู่เป็นผู้มาหาเฮียน
เอา หมอปลากันดีแล้ว คนดังที่หน้ากล้องเนี่ย
มาแล้วนะครับ แก้บน กุ้งเน่าเก่าหนึ่งนะครับขบวนแก้บนนะครับ
มาหน้ากล้องได้มาหน้ากล้องได้
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
หน้ากล้องว่ะ
อ้าวอาจารย์
เป่าแก้วเป่าแก้ว
อาจารย์หน่อยเนี่ยอาจารย์หน่อยเนี่ยนั่นเวลา
เราเข้าแล้วดิ
ตอนนี้แก้บนนะครับ แก้บนกุ้งเน่า91นะครับตอนนี้นะครับ
เก้าหนึ่งกุ้งเน่า
กุ้งเน่า91นะครับ
อะไรฮะดิวะ
ได้ทุกท่าได้ทุกท่า
รถต่ำเขาเรื่องรถ
สวัสดีครับคุณคิดถึงนะครับ
รถเด้อรถเด้อรถเด้อ
ไปหาปลา อ้าวเชิญเชิญ
แก้บนให้ปู่องค์ดำนะครับ
มาจะให้ก่อน นะครับคุณอยู่แค่เจ๊ตังค์เดี๋ยวเรา
จวดจวดนะครับคุณคิดถึงของเรา จวดไปจวดไป
ให้ออกกล้อง
1,000,000%
ไฟให้ล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์บอกว่าให้เท่าไหร่คะ
500,000
ไฟให้ไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
9มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์ให้9 9เท่าไหร่นะคะ
500,000
ไฟให้9ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ9มาล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดทั้งล่างค่ะ
ผมไปซื้อส้มตำแม่ค้าบอกว่าให้1,000,000%
พยานพยานค่ะ
เขาพูดก่อน เลขออก ผมขอสัมภาษณ์แล้วเขา
ว่าไปเที่ยวกันวันนี้ค่ะ
แม่ค้าจะบอกแม่ค้าเปิดตัวแล้วครับ
เปิดตัวแล้วค่ะ
จวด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 
อันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะอันนี้ตำบักหุ่งค่ะ
อาจารย์ทองคำก็มาถึงแล้วนะครับอาจารย์ทองคำนะครับ
9 งวดแล้วค่ะแม่บอก9 งวดแล้วค่ะ
9 เลยครับ 9
9 งวดแล้วค่ะอาจารย์น็อตตี้ค่ะอาจารย์น็อตตี้9
เต็มๆครับ
งวดแล้วค่ะ เป็นแม่บ้านของอาจารย์น็อตตี้9 งวดแล้วค่ะ
ภาพไม่ชัดนะครับภาพไม่ชัดนะครับ
กองนี้ว่าหู
กองไหนคะ กองไหน กองนี่ค่ะกองนี่
เป็นปอง
ตากล้วยนะไม่เท่าตากล้วย
ใครมาร่วมเราวันนี้ขอให้งวดหน้าขอให้ ปังๆรวยๆกว่าเดิมนะครับ
เด้อ กองนี่บ่ค่ะ
ถูกทุกคนนะครับ
ด้วยค่ะ มาเติมมา เพราะว่าเป็นตะมื่นนะไม่กล้าฟาดฟาดให้เราอีกพลาด
ลำถวายให้ปู่องค์ดำนะครับเพราะว่าผู้โชคดีนะครับได้กันหลายแสนนะครับกุ้งเน่าเก่าหนึ่งนะครับ
มีคำเด็ดครับมาจาก
ได้เท่าไหร่ก่อนครับ
กุ้งเน่า91ครับ
ได้หลายอยู่ค่ะ
ได้หลายอยู่นะครับแม่ค้านะครับ
บอกยอดมาเลยค่ะเจ้าหนี้สิทวง
ครับ ครับ
ปกตินะคะสิว่าเปิดตัวได้ค่ะ
ครับ มวนมวน
แม่บ้านอาจารย์น็อตตี้ค่ะ
มวนมวนเด้อครับเด้อ แก้บนให้องค์ปู่ดำนะครับ
จ้า ส้มตำปิดร้านเลยมันนี่พี่น้อง
เอายาวไปยาวไปภาพไล่บอกครับ
ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดรับแก้บนนะครับ โชว์ใหม่ดิอาจารย์ท่านี้เลยโชว์ใหม่ดิ งวดหน้าเต้นท่านี้เลย ครับสวัสดีครับคุณสุภาวดี เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รับแก้บนแม่ค้าส้มตำแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวถูกนะครับ นี่อาจารย์ ทำอย่างนี้ถูกทุกคนนะครับ อาจารย์ก็มาร่วมรำด้วยนะครับ
การรำแก้บนของแม่ค้าส้มตำนะครับที่วัดฉลองใหญ่ก็คือ แม่ค้าส้มตำงวดนี้งวดที่แล้วนะครับวันนี้
สาธุสาธุนะครับ ขอให้โชคๆมันหมานเด้อครับเด้อ เดี๋ยวก่อนลงไลน์นะครับ นี่ก็เป็นแม่ค้าส้มตำที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ ได้มาลำแก้บนนะครับ ถูกกันหลายแสนนะครับ91นะครับ กรุงเนานะครับ กรุงเนา91
ว่ากี่หลีหวะ
ว่ายังดอกขอเลขออกแล้วผมเรียนไป
สำหรับแนวทางงวดนี้นะครับแคปหน้าจอไว้อาจารย์ปล่อยมาแล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
บักไหนด่ากู นี่กูมานี่มึงด่ากูก็น่าเลยเนาะ
นี่เป็นวันแรกนะครับพอมา
สะใจจ้าเข้ามาหลายนี่แหละปู่พัดคนครับ
เอาเป็นไงบ้างครับ ความรู้สึก
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับดีใจกับผู้โชคดีนะครับ
วันนี้มากินวันนี้มากิน
พี่หรอว่าก่อนเอาทองไปจำเงินเนี่ยมาแล้ว
ลูกชายเอาให้ค่ะ คนที่โกรธเอาให้แม่ให้ได้เลย
เมื่อก่อนเอาศูนย์เอาไป
ศูนย์เอาไป
เปอร์เซ็นต์เอาไปก็เลยเอาคืนมาแล้ว
เอาเก้ากลับมา
ล้านโคตรแม่ลูกคอยมาละลูกทุ่มเลยเนาะบาทนี้แล้ว500,000แม่ก็เลยดีใจ
ขอสัมภาษณ์อยู่
ก็ถึงล้าน
ที่ร้านเขาบอกว่ายังไม่ให้สัมภาษณ์
โอ้ยอยากเปิดตัวไหมคะ
วันนี้เปิดเต็มตัวนะครับ
ค่ะ อยากเปิดอยู่แต่ว่าญาตินั่นอาจารย์แท้ไหม
ไปได้เลขมาจากไหน ไปได้เลขมาจากไหน
บ้านหลังเดียวกันนี่แม่ค่ะ
ได้
มาจากไหนก็ผลงานกุ้งเน่านะครับ ดีเด็ดครับ
500,000 แต่ตอนนี้บอกว่าอาจารย์ฟัน500,000ให้ค่ะบอกว่าล้านเลย แต่ว่าได้มาแก้บนไว้ต้องค่ะแต่ว่าถ้าเลขออกเก่าๆคือมาฟอดปกติสิบ่เห็นหน้าไหมค่ะขนาดไอ้ เห็นนี้ไปก็คนเยอะไป ก็บอกออกซื้อแล้วก็อยากออกแม่ค่ะ ก็ดีใจพ่อแม่เลยไปว่าเปิดก็เปิดให้เด็กแต่ก็พูดไปเรื่องจริงค่ะดีใจนะเป็นอาจารย์อยู่เพราะว่าได้อาศัยบารมีเพิ่น
ดีใจร้ายเลย
มีหมองทำมาหากินพ่อ ไอ้คนในหมู่บ้านจังซี่ก็เพิ่นมาค้าขายเขาก็บ่ได้ว่าเก็บสิ่งเก็บของแต่ว่าเก็บเงินของจังซี่เพียงแต่ว่าซอยกันรักษาความสะอาดแต่ว่าให้ในสถานที่แต่ว่าใครจะเป็นเรื่องไปข้างหน้าสินะคะคดีแค่ ชุมชนคนในหมู่บ้านค่ะ
เป็นตามมวลคักคุณแหม่มบอกมวนครับมวนนะครับ
แรงทำมาหากิน ว่าได้ไปว่าดิ้นรนไปหมอไก่สินะคะก็ดีใจนะอาจารย์บารมีแล้วหลายดีค่ะยอมรับดีค่ะ
พวกผมคนบ้านไกลยังไม่ได้พึ่งบารมี
ค่ะค่ะยอมรับดีค่ะ
บารมีเยอะ
วันนี้อยู่ยาวแล้ว
ค่ะแม่ค่ะบารมี
วันนี้เกิดอีกแล้ว
อาจารย์รอดละลายอยู่กับ
ผมบ้านไกลยังได้มาพึ่งบารมีเลย
เทวดา
อย่าลอยอย่าลอยอย่าลอย
เอาอีกจักเพลงอีกบอกครับ
ได้
เทวดามีอีหลี
เอาอีกจักเพลงอีกบอก
เทวดามีอีหลีนะคะ ค่ะค่ะเรียกตัวนี้แม่กับเทาอายุ62ปีแล้ว
เอา62นึงบ่
เอา
เขาเรียกว่าเจ้า
ไม่วันนั้นเห็นบุญเอาไว้ว่าถ้าเลขออกจะประกวดจะประกวดทุกวัน
มาจังไหนก่อนครับแม่มาจังไหนก่อน
วันนั้นประกวดจริง
ทุกวันเลยว่าเอาชีวิตนี้ถวายเลยถวายปู่องค์ดำแล้วก็
นั่น
ย่าด้วย ปู่ด้วยจ้าทุกอย่าง
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับปล่อยต่องวดนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
บวชไปบอกว่าขอให้
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี7นะครับมี79 97 76 67 69 96นะครับ7117นะครับ3ตัว796และ791นะครับ รัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับวันที่16ธันวาคมนะครับโชคๆมันๆเด้อครับเด้อ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับของอาจารย์น็อตตี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ